มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน 24 มีนาคมที่ผ่านมากันต์ กันตถาวรอดีตพิธีกรชื่อดังเดินทางมาที่ศาลอาญานะคะ เพื่อเข้าร่วมการพิจารณาในห้องพิจารณาคดีที่ 704 ระหว่างการนำตัวจำเลย 17 คนรวมถึงกันต์ กันตถาวรเข้ามาที่ห้องพิจารณา สังเกตเห็นว่ากันมีสีหน้าเรียบเฉย อย่างไรก็ตามในระหว่างการพิจารณานั้นบรรยากาศเริ่มผ่อนคลาย และกันเองได้พูดคุยกับครอบครัวที่มาให้กำลังใจด้วย โดยมีภาพของครอบครัวที่กุมมือแล้วก็ลูบหลังให้กำลังใจกันค่ะ คดีนี้เป็นคดีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับบริษัท เดียคอนกรุ๊ปจำกัดซึ่งมีผู้ต้องหาทั้งหมด 17 คนนะคะ รวมถึงกันต์ กันตถาวรอดีตพิธีกรชื่อดัง ด้านชาวเน็ตในโลกโซเชียลแสดงความคิดเห็นหลากหลายตัวอย่างเช่น เป็นกำลังใจให้นะคะคำว่ามนุษย์มีความผิดพลาดทุกคนค่ะ สู้ๆค่ะ สู้ๆครับ ผิดหรือว่าถูกผมให้อภัยเสมอ ถ้าคุณกลับมาเป็นคนดี ไม่มีใครไม่เคยทำผิด ผมเคยทำผิดแล้วก็ได้รับโอกาสออกมาก็สู้ๆนะคุณกัน เขาเองได้รับลงโทษแล้วจงอย่าเหยียบย่ำธรรมดาละกินอยู่ไม่สบายเหมือนบ้านนะ ไม่ล้มไม่ข้ามครับ สุขก็ตัวเขา ทุกข์ก็ตัวเขา เคยคิดว่าตัวเองเจอแต่ความเฮงซวย แต่พอเห็นชีวิตเขาแล้วก็อดหดหู่ไม่ได้จริงๆ ด้านชาวเน็ตโลกโซเชียลแสดงความคิดเห็นหลากหลายนะคะ บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะคำว่ามนุษย์มีความผิดพลาดทุกคนสู้ๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ